สถานการณ์ของสหภาพแรงงานการบินไทย ความจริงที่ต้องรู้ สหภาพแรงงานการบินไทย สรกบท ออกแถลงการเพื่อชี้แจงสถานการณ์หลังจากผู้ดำเนินรายการสถานีโทรทัศน์ข่าวหุ้นทีวีแสดงความเห็นเกี่ยวกับกรณีการสรรหาและแต่งตั้งกรรมการบริษัทการบินไทยจำกัด มหาชน หรือไทย ประเด็นที่หนึ่ง สถานะของสหภาพแรงงานการบินไทย ในอดีตสหภาพแรงงานการบินไทยเคยเป็นสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจจดทะเบียนตามพระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แต่เมื่อบริษัทการบินไทยเปลี่ยนสถานะเป็นบริษัทเอกชนในตลาดหลักทรัพย์ จึงได้จดทะเบียนจัดตั้งใหม่ตามพระราชบัญญัติแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ประเด็นที่สอง กรณีของธนาคารออมสินและการหักหนี้ ในขณะที่บริษัทการบินไทยเข้าสู่แผนฟื้นฟูกิจการกรรมการบริษัทจึงขอร้องธนาคารที่มีความคุ้นเคยให้หลีกเลี่ยงการหักกลบหนี้ซึ่งในฐานะกรรมการบริษัทควรรู้ถึงสถานการณ์ของบริษัทและช่วยเจรจาเพื่อคลี่คลายปัญหาแต่ในคดีของธนาคารออมสินกลับมีการหักเงินฝากของกองทุนบำเหน็จพนักงานซึ่งไม่ใช่เงินของบริษัทการบินไทยแต่เป็นของพนักงานลูกจ้าง และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่คนมองข้ามไปกรณีนี้ไม่ใช่เรื่องของธรรมาภิบาลแต่เป็นเรื่องของความรับผิดชอบของผู้มีอำนาจหากนายวัชราตอในฐานะกรรมการบริษัทใช้ความสัมพันธ์กับธนาคารออมสินเพื่อเจรจายุติปัญหาได้ทันทีธนาคารออมสินก็จะไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีและพนักงานลูกจ้างก็ไม่ต้องเดือดร้อนจากการพ้นสภาพพนักงานโดยไม่ได้รับเงินบำเหน็จ ประเด็นที่สาม การจัดหาเครื่องบิน เอ สามสองศูนย์ และการขาดทุน กรณีการจัดหาเครื่องบิน เอ สามสองศูนย์ ซึ่งไม่มี Crew Rest ทำให้ต้องบินในประเทศและระยะใกล้เท่านั้นซึ่งเป็นสาเหตุในการขาดทุนของไทยสมายในช่วงที่นายปิยสวัสดิ์ตอเป็นดีดีการบินไทยการซื้อเครื่องบิน เอ สามสองศูนย์ ไม่ใช่เพียงเพื่อแทนที่ บี เจ็ดสามเจ็ด เท่านั้นแต่ยังเกี่ยวข้องกับนโยบายการตลาดและการบริหารจัดการ ประเด็นที่สี่ จุดเริ่มต้นของการขาดทุนไทยสมาย นโยบายเปิดน่านฟ้าเสรีของรัฐบาลทำให้สายการบิน low cost ต่างชาติเข้ามาใช้ประเทศไทยเป็นฐานการบินแต่ไทยสมายซึ่งเดิมเป็นหน่วยธุรกิจของการบินไทยกลับต้องแยกออกมาเป็นแบรนด์อิสระทำให้ต้นทุนสูงขึ้นและเกิดปัญหาการขาดทุนการเลือกบุคคลเข้ามารับตำแหน่งกรรมการบริษัทจึงเป็นสิ่งสำคัญในการกู้ชีวิตบริษัท